สวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่ 1 ถึงแถวที่ 6 จะเป็นรางวัลที่ 1 แถวที่ 1 จะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่ 7 จะเป็นแถวที่ 10 ถึงแถวที่ 18 จะเป็นเลขท้าย 3 ตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้าย 3 ตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งรวมทั้ง 4 ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่า 318 จะน้อยกว่า 589 589 จะน้อยกว่า 723 723 จะน้อยกว่า 870 นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่ 19 และแถวที่ 20 เป็นเลขท้าย 2 ตัวสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่นหลักร้อยบนสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2564 ซึ่งถูกมาแล้ว 9 งวดติดต่อกัน สำหรับคลิปนี้จะมีเลขเด่น 3 เลขนะครับ มาเริ่มเลยนะครับ เราจะใช้แถวที่ 4 บวกด้วยกัน 2 ครั้ง แล้วก็บวกด้วยแถวที่ 8 บวกด้วยแถวที่ 2 2 ครั้งนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่มาบวกด้วย 1 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 1 บวกด้วย 2 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 2 บวกด้วย 9 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 3เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนเลยนะครับ เริ่มจากงวดที่ 1 เดือน 2 ปี 64 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้น คืองวดที่ 17 เดือน 1 ปี 64 3 บวก 3 เป็น 6 6 บวก 6 เป็น 12 12 บวก 6 เป็น 18 18 บวก 6 เป็น 24 24 บวก 1 เป็น 25 ก็จะได้เลขเด่น 5 24 บวก 2 เป็น 26 ก็จะได้เลขเด่น 6 24 บวก 9 เป็น 33 ก็จะได้เลขเด่น 3 ผลการออกเลขท้าย 3 ตัวบนคือ 307 เข้าเลข 3 นะครับ หลักร้อยบนเป็นงวดที่ 1 ต่อไปเป็นงวดที่ 16 เดือน 2 ปี 64 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้น คืองวดที่ 1 เดือน 2 ปี 64 3บวก3เป็น6 6บวก4เป็น10 10บวก2เป็น12 12บวก2เป็น14 14บวก1เป็น15ก็จะได้เลขเด่น5 14บวก2เป็น16ก็จะได้เลขเด่น6 14บวก9เป็น23ก็จะได้เลขเด่น3ผลการออกเลขท้าย3ตัวบนคือ603เข้าเลข6นะครับหลักร้อยบนเป็นงวดที่2ผมข้ามไปงวดวันที่16เดือน5ปี64เลยนะครับเพื่อไม่ให้เพื่อนๆเสียเวลา ก็จะใช้ผลถึงงวดก่อนหน้านั้นคือวันที่1เดือน5ปี64 2บวก2เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก9เป็น14 14บวก9เป็น23 23บวก1เป็น24ก็จะได้เลขเด่น4 23บวก2เป็น25ก็จะได้เลขเด่น5 23บวก9เป็น32ก็จะได้เลขเด่น2ผลการออกเลขท้าย3ตัวบนคือ5 7 9เข้าเลข5นะครับหลักร้อยบนเป็นงวดที่8ต่อไปเป็นงวดวันที่1มิถุนายนที่ผ่านมานะครับแล้วก็จะใช้ผลถึงงวดก่อนนั้นคือวันที่16พฤษภา5บวก5เป็น10 10บวก7เป็น17 17บวก5เป็น22 22บวก5เป็น27 27บวก1เป็น28ก็จะได้เลขเด่น8 27บวก2เป็น29ก็จะได้เลขเด่น9 27บวก9เป็น36ก็จะได้เลขเด่น6ผลการออกเลขท้าย3ตัวบนคือ9 7 2เข้าเลข9นะครับดับ ถูกหลักร้อยบนเป็นงวดที่9มาดูนะครับว่าสูตรนี้เราจะได้เลขเด่น2ตัวบนงวดที่16มิถุนายนที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลถึงงวดก่อนนั้นคืองวดที่1มิถุนา9บวก9เป็น18 18บวก9เป็น27 27บวก0เป็น27 27บวก0เป็น27 27บวก1เป็น28ก็จะได้เลขเด่น8 27บวก2เป็น29ก็จะได้เลขเด่น9 27บวก9เป็น36ก็จะได้เลขเด่น6ดังนั้นสูตรนี้เราจะได้เลขเด่น หลักร้อยบนงวดที่16มิถุนายนที่จะถึงนี้ได้แก่เลข6เลข8แล้วก็เลข9นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็คลิปหน้าจอเก็บไว้ได้เลยนะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ 16 คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่าง เลขเด่น2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน ปักหลักร้อยบน ปัก2ตัวบน แล้วก็3ตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลัก10ล่าง 2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน หลักร้อยบน 2ตัวบน แล้วก็เลขดับ3ตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ